สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง Line:boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะครับเป็นครึ่งปีแรกหรือไตรมาสที่2ของปี ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้ว แล้วก็ขอบอกด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูไพ่พยากรณ์ในคลิปนี้ก็อย่าจริงจังกับซีเรียสกับเรื่องของการพยากรณ์มากเกินไปนะครับเนื่องจากเป็นการพยากรณ์โดยรวมของการอ่านไพ่ general reading เท่านั้นคือการอ่านแบบธรรมดานะครับที่ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียงดวงโดยรวมเท่านั้นนะครับ เราจะมา guideline ให้กับชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนในช่วงของครึ่งปีแรกกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก อิทธิพลของไพ่พยากรณ์นะครับไพ่ใบแรกของคุณได้เป็น Nine of Wands เกิดขึ้น Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่บ่งบอกว่าเป็นอัศวินถือไม้นะครับก็จะทำให้ตัวคุณนั้นมีลักษณะของ power energy กับในเรื่องของการเอาจริงเอาจังนะครับอาจจะมีลักษณะของความร้อนอกร้อนใจบ้างเล็กน้อยหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าทำอะไรแล้วทุ่มเทกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะ ประสบ ผลสำเร็จที่ดีนะครับหรือการเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นกับ สิ่งต่างๆที่จะทำเพื่อให้ได้เกิดผลที่ดีกับตัวคุณในอนาคตข้างหน้า อัศวินถือไม้เนี่ยยังบ่งบอกว่าคุณมี power มี energy มีในลักษณะของสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวคุณทำให้ตัวคุณนั้นมีพลังงานหนุนนำเพื่อให้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะครับหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกะเกณฑ์ไว้จะมี การประสบความสำเร็จได้แต่ ข้อที่เสียนิดนึงก็คือใจร้อนแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างวิงเวียงวินวีนิดหนึ่งก็ต้องระมัดระวังกับความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับบางทีเราอาจจะฉุนเฉียวใจทำอะไรแล้วเหมือนกับค่อนข้างที่จะร้อนอกร้อนใจจนเกินไปอย่าเพิ่งคิดอะไรหรือตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วเกินไปนะครับมีสติในการตั้งมั่นกับการคิดและการตัดสินใจบ้าง บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้การรอคอยบ้างเหมือนกันเนื่องจากมีไพ่เจ็ดเหรียญเกิดขึ้นด้วยนะครับ ราศีมีนลัคนามีนอาจจะค่อนข้างแบบว่าร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการหรือต้องกระทำเพราะอัศวินถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับมุ่งทะยานแบบไม่ใช่ step 1 2 3 แบบนี้นะครับ9เป็น 1 แล้วก็ 3 แล้วก็เป็น 5 เป็น 7 ไปอย่างเงี้ยเลย คือมันข้าม step ไปเลย เพราะว่าม้าเห็นไหมครับสัญลักษณ์ของม้าคือการก้าวกระโดดข้ามสิ่งบางอย่างไป มันอาจจะหลงลืมหรือว่าอาจจะไม่เข้มแข็งพอ จนทำให้ตัวคุณอาจจะบาดเจ็บหรือว่าล้มได้ ดังนั้นคุณก็ต้องรอบคอบให้ดีก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องรอคอยนะครับ มีไพ่7เหรียญเกิดขึ้น7เหรียญคือการรอคอยบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ผลที่คุณนั้นต้องการ อย่างที่คุณ คิดและมุ่งหวังปรารถนา การที่คิดมุ่งหวังปรารถนาแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีคิดอะไรแล้วมันเร็วเกินไป เราก็ต้องจุดคิดด้วยว่าสิ่งที่เราคิดหรือตัดสินใจมันถูกต้องหรือยัง เพราะบางทีแล้วมันอาจจะดีในช่วงนั้นแหละ แต่มันปัญหามันอาจจะเกิดตามมาภายหลังได้ ดังนั้นก็ควรต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ กระบวนการการคิดและการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีมีนในช่วงเมษาพฤษภามิถุนายังคงต้องระมัดระวังกับความคิดนิดหนึ่งนะครับ อาจจะคิดเร็วทำเร็วจนเกินไป หรือใช้อารมณ์กับความรู้สึกมากจนเกินไป ไม่งั้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีต้องมาแก้ไขปัญหา มีความโศกเศร้านะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย เนื่องจากมีไพ่เก้าใหม่เกิดขึ้น บางทีคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานก็ได้นะครับไพ่ใบนี้อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะ ไปอยู่ใน ทำงานที่มันมีการเจริญเติบโตที่มันมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดคุณออกไปแล้ว โดยที่คุณไม่มีกำหนดไม่มีแผนการบางสิ่งบางอย่างเลย อยู่ๆอยากจะออกก็ออกไปเลยแบบเนี้ยมันก็อาจจะตกงานได้ในกระทันหัน หรือมีการงานที่ต้องแบบฉุกละหุกที่ต้องเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณอาจจะตั้งรับไม่ทัน ก็อาจจะเป็นไปได้ มันจะมีความวิตกความกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วยนะครับ แต่ผมเข้าใจบางทีคุณอาจจะถูกหักหลังถูกทำอะไรไม่ชัดเจนนะครับ หรือถูกกดดันจากในลักษณะของผู้หลักผู้ใหญ่ มีคิงถือ ดาบเกิดขึ้นด้วยนะครับ บางทีอาจจะค่อนข้างเหมือนกับเหนื่อยหนักกับการแบกภาระบ้างบางครั้ง จนทำให้ตัวคุณนั้นอยากจะเป็นอิสระกับในเรื่องการงาน จึงต้องรีบคิดและตัดสินใจเกินไป อันนี้คือก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องการงานนิดนึงนะครับ กับการเปลี่ยนแปลง แต่ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องการงานได้หรือเปล่า จริงๆการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากพฤหัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงกลุ่มกับดาวเสาร์นะมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ายังไม่แน่นอน มี2ดาบเกิดขึ้นคือความไม่แน่นอน อย่าเพิ่งรีบเดินนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะได้งานใหม่ คุณก็ควรสมัครงานที่ใหม่ แต่ ยังอยู่ที่เก่าก่อนอย่าเพิ่งออก พองานใหม่เขาเรียกตัวหรืออะไรเรียบร้อยแล้ว คุณเขารับเข้าทำงานแล้ว ค่อยออกจากที่เก่า เพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีทางเดินเนี่ย มันอาจจะ ตกระกำลำบากทีหลังนะครับ หรือมีภาวะของการงานที่ต้องตกงานได้ ดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปเสี่ยงกับตรงนี้เลย เนื่องจากดาวการงานของคุณก็เป็นตำแหน่งนิดด้วย นิดคือน้อยต้อยต่ำนะครับ แต่ก็มีโชคมีลาภเพราะว่าเป็นอยู่ในเรือนลาภะ ถึงแม้จะมีโชคมีลาภนะครับ มันก็หมายถึงว่าคุณได้งานใหม่ มีโอกาสได้การงานใหม่อยู่แล้ว มีไพ่สองไม้เกิดขึ้น แต่อยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องบอกก่อนนะครับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันเหมือนกับรวดเร็วจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะครับ ทุกอย่างต้องรอบคอบนิดนึงเนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ใครที่ไม่ใช่ในเรื่องของเดือนที่พูดมานะครับ เมษาพฤษภามิถุนา ใครที่รอคอยงาน มันก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้งานอยู่ โดยเฉพาะการสมัครงานในออนไลน์ คุณจะได้งาน ใหม่นะครับ หรืองานที่คุณนั้นจะได้รับการ ช่วยเหลือสนับสนุนกับในเรื่องการงาน หรือบางคนอาจจะได้หุ้นส่วนการลงทุนเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ บางคนอาจจะแบบว่าอยากทำงาน ประจำก็อยากมาทำงานธุรกิจส่วนตัว คนทำธุรกิจส่วนตัวก็อยากไปทำงานประจำ มันมีการสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีช่องทางการหางานอยู่ เพราะว่ามีไพ่สองไม้เกิดขึ้นคือการรอคอยด้วยอะไรทำนองเนี้ยนะครับ มันก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันไปในทิศทางที่อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียบ้าง ข้อเสียเนี่ยเราก็ควรที่จะแค่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกกับการคิดและการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปแค่นั้นแหละ ส่วนข้อดีเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไป และทุกสิ่งทุกอย่างรอคอยแล้วมันจะมีผลที่ดีต่อตัวคุณในอนาคตข้างหน้านะครับ ประมาณนี้เนาะ ในช่วงของเดือนนี้การงานของคุณยังมีคนคอย support และก็สนับสนุนช่วยเหลือกับตัวคุณอยู่ มีไพ่ Empress เกิดขึ้นด้วย จริงๆ King of Swords เนี่ยถึงแม้จะมีคนกดดันกับตัวคุณบ้าง แต่เขาก็อาจจะมีการช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้บ้างเหมือนกันนะครับ King of Swords คือเขาอาจจะเอาจริงเอาจังหรือว่าเขาอาจจะคาดหวังกับตัวคุณ มันเลยเป็นความกดดันกับตัวคุณทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลบ้างกับในเรื่องของความกดดันตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด แล้วก็ไม่ยึดติดพยายามอดทนนะครับ แล้วก็ทำไปในสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก้าวถ้วยคือการอยู่กับความหวังที่คุณนั้นจะต้องเติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ และพยายามรอคอยในสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับ ไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยหมายความว่าคุณก็ต้องจริงจังอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบข้อบังคับทุกสิ่งทุกอย่างบ้าง แล้วเขาก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้ และนารี Empress คนนี้ก็จะคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเช่นกัน อาจจะเป็นมารดาของตัวคุณ ส่วน King of Swords ก็คือเป็นบิดาของตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับ เขาจะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณ ให้การ อุปถัมภ์หนุนนำกับคุณได้เช่นกันนะครับ และไพ่การเงินนะครับ เราจะมาดูการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีนกันบ้าง อิทธิพลของการเงินของตัวคุณนะครับได้ไพ่7เหรียญ การเงินค่อนข้างเป็นในทิศทางที่โอเคนะครับถึงค่อนข้างเกือบดีแล้วนะครับและมันจะพัฒนาเป็น King of Pentacles นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการเงินมีโชคมีลาภกับในเรื่องของการค้าขายการดีลงานการได้งานนะครับหรือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ดีมากเลยเนื่องจากดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เนี่ยกุมกันอยู่ในเรือนลาภะแล้วอังคารจะออกไปก็จะมีเสาร์กับพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยทำให้ตัวคุณมีโชคมีลาภมีในสิ่งที่ดีมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนใครที่ต้องการกู้เงินนะครับ มันก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้เงินก้อนเป็นเงินกู้อะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะครับและมีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของ การเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่คุณก็ต้องทำก่อนถึงจะได้นะครับมีโอกาสได้ทรัพย์สินอสังหาต่างๆจาก King of Pentacles ด้วย King of Pentacles เนี่ยหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นกันนะครับ คนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาอาจจะเป็นนายหน้าก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีที่ดินก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นนายหน้าคุณก็ได้เงินค่านายหน้าหรือถ้าเกิดคุณมีที่ดินหรืออสังหาคุณมีโอกาสที่จะค้าขายอสังหาได้แต่คงต้องรอสักพักหนึ่งเพราะไพ่7เหรียญมันบอกว่าคุณต้องรอสักพักหนึ่งแล้วคุณจะขายได้นะครับประมาณนี้แล้วก็พยายามลงในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับมันถึงจะมี โอกาสของช่องทางการหาเงินหาทองได้เป็นพิเศษเลยทีเดียวประมาณนี้นะครับและยังมีบิดามารดาของคุณคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการเงินได้สำหรับใครที่มีนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนในช่วงของเดือนนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ได้เป็น The Lover นะครับ ในช่วงของเดือน เมษาพฤษภามิถุนาคุณมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์เนื้อหอมมีคนเข้าหาตัวคุณค่อนข้างเยอะนะมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นมีคนมาหลงรักคุณมีคนมาปลื้มคุณมีคนมาชอบคุณหรือมีคนมาดูแลเอาใจใส่กับตัวคุณทั้งที่ตามจริงตัวคุณก็อาจจะไม่ได้ อะไรมากกับเขาสักเท่าไหร่มีไพ่เก้าถ้วยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้เราก็โอเคละอยู่ในสถานะความรักความสัมพันธ์หรือบางคนไม่มีคู่แต่คุณก็รู้สึกว่าโอเคก็ยังชิลได้ประมาณนี้แต่มีคนเข้ามาประกบหมายความว่า The Lover เข้ามาก็แปลว่าคุณอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณเพิ่มเติมเข้ามาอีก ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วแปลว่าคุณจะมีคนเข้ามาหาเพิ่มเติมนะครับเพราะ Lover แปลว่าเสน่ห์แปลว่าคนจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นแต่มันก็จะเป็นทางรักทางเลือกได้เหมือนกันนะครับส่วนใครถ้ามันอาจจะสลับกันบางคนอาจจะเป็นความรักที่อาจจะมีความรักที่เป็นเชิงซ้อนได้เหมือนกันเนื่องจากไพ่ The Lover เป็นไพ่ที่มันบ่งบอกเลยว่าเป็นไพ่ที่อาจจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาแบบเป็นตัวเลือกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้เช่นกันเพราะมันมีไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้นแสดงว่าใครที่กำลังมีความรักซ้อนในช่วงเวลานี้สำหรับอีกบางกลุ่มหนึ่งที่มีความรักซ้อนเข้ามา คุณก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ให้ดีก่อนให้รอบคอบก่อนเพราะว่ามันมีไพ่สองดาบเกิดขึ้นอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วเกินไปนะครับอย่าเพิ่งฉุนเฉียวอย่าเพิ่งโมโหกับความคิดหรือทัศนคติอะไรบางอย่างความขัดแย้งกับ คนของคุณนะครับไม่งั้นมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้อย่าเพิ่งทำอะไรแบบการแบบ เครียดวิตกกังวลหรือกดดันกับความรักความสัมพันธ์จนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างควรต้องใช้การรอคอยอีกนิดนึงแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือมีทางออกให้กับตัวคุณได้เช่นกันนะครับ ไพ่ The Lover แล้วก็ไพ่ Five of Pentacles เนี่ยมาบอกว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักกับการแบกภาระหรือต้องวิ่งไล่จับกับความรักความสัมพันธ์โดยที่คุณนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าทิศทางของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางใดแต่มีไพ่ The Star มาแล้วหมายความว่าคุณอาจจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณนั้นจะ ผ่อนคลายนะครับหรืออาจจะได้ข้อสรุปลงไปจากไพ่ The Star ไพ่ The Star มันหมายถึงความหวังนะครับการเติมเต็มกับความรู้สึกหรือลักษณะของการที่คุณนั้นจะเยียวยาจิตใจหรือบางคนอาจจะโสดไปเลยก็ได้เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอาจจะต้องฟื้นฟูจิตใจกับตัวคุณเองก่อนแล้วก็รอคอยทุกสิ่งทุกอย่างก่อนอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่อยากเลิกใครที่ต้องการที่จะรอคอยความชัดเจนก็รอคอยได้นะครับนี่ มีไพ่7เหรียญ7เหรียญกับ The Star คือการรอคอยความหวังแล้วทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอาจจะได้รับการติดต่อการสื่อสารมาจากโลกออนไลน์นะครับ ใครที่ถูกบล็อกโซเชียลมีเดียต่างๆคุณก็จะได้คุยกันกับโลกออนไลน์กันมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าไพ่ยังไม่ได้บอกว่าถึง มีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักแต่ว่ามีโอกาสที่คุณจะยังปรับความเข้าใจกันและก็เป็น Empress คนนี้ก็หมายความว่าคุณยังมีความรักความสุขความหวังที่ยังสามารถไปต่อได้แต่ว่ามันคงต้องใช้เวลากับการเยียวยากับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นจะต้องปล่อยวางลงไปถ้าเกิดคุณ รู้สึกทุกข์หนักหรือคุณรู้สึกเหนื่อยหนักกับการแบกภาระหรือคุณเหนื่อยหนักกับการที่คุณต้องวิ่งไล่จับเขาเราก็ต้องปล่อยวางและรอคอยเพราะว่าบางทีคุณอาจจะส่องเขาอยู่ตลอดเวลาเลยมันอาจจะแบบว่าทำให้คุณรู้สึกจิตตกแล้วก็มีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นนะนั่นแหละก็คือวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับเราควรปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติเข้าใจแหละว่ามันทำใจยากแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องทำใจทุกคนถ้ามันอยู่ในถึงณจุดนั้นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จบลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งจากไพ่ The Star นะครับมันเป็นความรักความสุขความหวังที่คุณนั้นจะเติมเต็มได้ภายหลังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ